แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวทันทีหลังแมทโพสต์ตัดพ้อต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตต่างไม่ได้หลับไม่ได้นอนเมื่อล่าสุดนางเอกสาวอย่างแมทภีรนีย์ได้โพสต์ตัดพ้อผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวจนชาวโซเชียลจับตาความสัมพันธ์ซอแววรักร้าวสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งงานนี้แมทภีรนีย์ก็ได้โพสต์สตอรี่ข้อความมีนัยยะว่าบ้านเป็นที่ปลอดภัยเป็นที่พักใจเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคนในครอบครัวเราเท่านั้นอย่านำอะไรไม่ดีเข้าบ้านอย่าชักศึกเข้าบ้านอย่าได้ทำเด็ดขาดท่ามกลางชาวเน็ตจำนวนมากที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องราวดังกล่าวผ่านเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดว่าความรักของทั้งคู่สั่นคลอนหรือไม่ทั้งนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกทีและล่าสุดสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ได้เคลื่อนไหวแล้วแต่งานนี้กลับโพสต์ภาพน้องปีใหม่ลูกสาวคนสวยซึ่งไม่ได้สนใจกระแสดราม่าแต่อย่างใดโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าซินเจียยู่อี่สวยขึ้นทุกตรุษจีนเลยครับโดยทั้งนี้ทีมข่าวของเราก็ได้แอบไปส่องไอจีของคุณแม่แอฟ ทักษอรอดีตคนรักของสงกรานต์ว่าได้มีการเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่แต่เมื่อไปส่องแล้วก็พบว่าแม่แอฟโพสต์ภาพของตนเองยืนสวยโดยมีอีโมจิเป็นรูปพระจันทร์กับดวงดาวซึ่งเห็นแล้วว่าไม่ได้สนใจหรืออะไรกับประเด็นพวกนี้นานแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ